สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้จะพาทำต้มแซ่บเนื้อน้ำข้นค่ะ ค่ะ ก็จะมีเนื้อวัวค่ะ เป็นเศษเนื้อวัวนะคะ ค่ะ ก็จะมีเพี้ย มีเลือดค่ะ ค่ะ ส่วนเครื่องเทศก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูด หอมแดง มะนาว ผักชีฝรั่ง ต้นหอม พริกขี้หนูสวน พริกจินดาแดง ข้าวคั่ว พริกป่น เกลือป่น น้ำปลา ผงชูรส น้ำปลาร้า น้ำมะขามเปียก ค่ะ ลงมือทำเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาหั่นตะไคร้ค่ะ หอมให้เราทุบค่ะ ทุบบุบๆ ทุบให้แตกประมาณนี้ค่ะ รากผักชีก็เหมือนกันค่ะ รากผักชีให้เราล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ เอาให้ล้างขาวๆสะอาดสะอาดแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ ให้หั่นเป็นแว่นค่ะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ค่ะ จากนั้นพักไว้ค่ะ ใบมะกรูดให้ฉีกครึ่งค่ะ ค่ะ ส่วนพริกให้เรานำไปโขลกนะคะ โขลกพอหยาบๆนะคะ ค่ะ จากนั้นตั้งน้ำให้เดือดนะคะ ใส่รากผักชีค่ะ ตะไคร้ลงไปนะคะ จากนั้นนำเนื้อลงต้มค่ะ เราจะต้มสักสามสิบนาทีนะคะ ให้เนื้อเปื่อยนะ เศษเนื้อเขาจะเหนียวนะคะ ให้เราต้มก่อนสักสามสิบนาทีค่ะ ใส่เกลือลงไปค่ะ สามสิบนาทีค่ะ จากนั้นเตรียมหั่นหอมผักชีไว้ค่ะ หั่นเป็นท่อนค่ะ ท่อนไม่ต้องยาวนะ ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ จากนั้นให้เรานำพริกมาโขลกนะคะ โขลกหยาบๆค่ะ พริกจินดาแดงแล้วก็พริกขี้หนูนะคะ ค่ะ เราก็จะได้ละเอียดประมาณนี้ค่ะ ไม่ต้องละเอียดมาก เอาแบบหยาบๆแบบนี้ค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราต้มมาครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำขึ้นค่ะ นำขึ้นไปหั่นนะคะ ส่วนเครื่องเทศนะคะ เราจะช้อนขึ้นค่ะ หรือใครไม่ช้อนขึ้นก็ได้นะ เราก็จะช้อนขึ้นเป็นบางส่วนนะ ให้เหลือไว้บ้างก็ได้ค่ะ เราก็จะเหลือไว้ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ จากนั้นให้นำเนื้อมาหั่นค่ะ หั่นให้พอดีคำค่ะ จากนั้นเราก็จะมาปรุงเครื่องกันเลยค่ะ ใส่เนื้อลงไปค่ะ เพราะว่าเนื้อเราเปื่อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะปรุงเครื่องเลยค่ะ ผงชูรสค่ะ ผงชูรสใครไม่ชอบตัดออกค่ะ น้ำปลาค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ น้ำมะขามเปียกค่ะ พริกป่นค่ะ ข้าวคั่วค่ะ ค่ะ จากนั้นเราจะใส่เลือดลงไปนะคะ เราจะไม่ถ่ายให้ดูนะคะ พอเราใส่เลือดลงไปแล้วเขาก็จะได้น้ำข้นๆแบบนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นปิดแก๊สค่ะ เพราะทุกอย่างสุกหมดแล้วนะคะ ปิดแก๊สค่ะ พริกค่ะ น้ำมะนาวค่ะ ต้นหอมผักชีค่ะ ตอนนี้เราปิดแก๊สแล้วนะคะ ชิมดูรสชาติให้ได้อย่างที่เราต้องการนะคะ ต้มแซ่บก็จะแซ่บนัวนะคะ รสชาติก็จะแซ่บนัวค่ะ เรียบร้อยค่ะ ต้มแซ่บแบบน้ำข้นนะคะ เรียบร้อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ค่ะ ต้มแซ่บเนื้อน้ำเข้มข้นเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ จะเป็นกับแกล้มกับข้าวก็ได้นะคะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ค่ะ จากนั้นตักเสิร์ฟค่ะ น้ำข้นๆเลยค่ะ น้ำเข้มข้นมาก ค่ะ น้ำเข้มข้นแซ่บนัวค่ะ เรียบร้อยค่ะ